ไม่จริงเหรอ
ได้จริงครับ เชื่อผมป่ะพี่
นะเอาเล่าดิเองสงสัยแล้วก็ถามมันดิเดี๋ยวคนก็บอกชี้นำ
สงสัยอะไรไหม
มันจะกลับจิตที่เดิมไหม
จบที่เดียวผมก็คิดอย่างนั้นอยู่
เออเออเอออ่ะ
หมายถึงว่ากลัวกลับไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าถอดจิตไปแล้วกลับไม่ได้
อืม
เองว่าเองถามไปอ้วนนี่กลับง่ายไหม
กลับง่าย
ยังไง
ก็แค่คิดไง คิดแค่
ไม่แค่ลืมตาก็กลับเลยใช่ไหม
เหมือน ใช่
ถูกไหม
ถูก
เออแต่เองสงสัยว่าจะไปยังไงดีวะเพราะว่า
นั่งคิดไง
ไอ้อ้วนมันไปไหนบ้างถามไม่ถาม
ไปไหนบ้าง
<laughs> ไปสวรรค์นะ
แล้วก็
ไปขั้วนอกเหลือ
เฮ้ยเอาเนี่ยไปมันไปทำอะไรที่ขั้วโลกหนาไม่ถามมันเนี่ย
เออไปทำอะไร
<laughs> ไปดูหมี
นะ
<laughs> ทำอะไร
ไอ้นอกจากไปดูอย่างเดียวเฮ้ย มันถามไม่ได้มันกอดหมีไหม
กอดกอด
ฮะ
กอด
กอดแล้วมันเหมือนกอดจริงไหม
กอดจริงครับ
เห็นไหมเชื่อไหมล่ะถ้าเองไปเองชอบนักกีฬาอะไรหรือชอบ ดารานักร้องไหม
ไม่มีอ่ะ
แบ็คพิงชอบไหม
ชอบ My Mate Nate
ฮะ
My Mate Nate
เดี๋ยวอยากไปกอดไหม
ไม่อยากไปก่อนเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่อยาก
เอามันมีนักกีฬาฟุตบอลน่ะลุงเคยให้เด็ก
<coughs>
ไปขี่หลังนะตอนที่เขาวิ่งซ้อมกันอยู่ เฮ้ยอย่าพูดเลยเดี๋ยวบางบอกว่าลุงชี้นำอีกเอาเป็นว่า
ได้จริงใช่ไหม
ได้จริง
เอาว่าถอดจิตไปได้อะกันนะ
ลอง
เองต้อง เองคุยกันก่อนนะสงสัยแล้วก็ถามเดี๋ยวลุงจะช่วยตอบ
สงสัยอะไร
ไม่สงสัยละ
นะ
มาทำเลยละกัน
เอาแล้วถามดิถ้าไปได้เองอยากไปไหน
อยากไปไหน
อืม ไปนรก
ไปเป็นคนเขาไปทำอะไรนะลูก
ไปนรกไม่กลัวใช่ไหม
ไปดู
ฮะ ผม
เออถ้าเองไปได้เองไปไหน
ไปที่บ้านผมอ่ะ
เอา
นะไปบ้านไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็ไป <laughs> ดูฮะ
ฮะ
ไปดูว่าเขาใครยังอยู่ไหมบ้าง
ไอ้หันมาคุยดิ หันมาดูโอเคอยากไปเที่ยวบ้านตัวเองแล้วมีญาติตายยังอ่ะ
ฮะ ยังอ่ะ
เนี่ยยังไม่มีแล้วอยากไปเที่ยวสวรรค์เที่ยวนรกไหม หรือพญานาคหรือว่าพญาครุฑหรือว่ายักษ์หรือมนุษย์ต่างดาว
มันเรื่องเลย
มันได้ต่างดาวเหรอฮะ
เฮ้ยอยากไปดูมนุษย์ต่างดาว อยากไปดูไหม
อย่า
เอาเองเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวไหม
อืมไม่ค่อยเชื่อ
ฮะ
เอาผมเชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อ ไอ้ที่เขาบอกว่าถ่ายติดยานอวกาศติดอะไรเนี่ยเองเชื่อไหมว่าเขาถ่ายติด
จริง
อืมหนูเชื่อ
ฮะ
ตัดต่อนะ
ผมเชื่
เชื่อไหม
ผมเชื่อ
อบางคลิปครับ
เชื่อป่ะ
เชื่อ
ผมเชื่อบางคลิปครับ
เชื่อ
รอบนี้ คิดไหมว่าลุงส่งเองเข้าดวงเข้ายานถ้ามีจริงนะลุงส่งเองเขาเองเข้ายานมนุษย์ต่างดาวได้เนี่ยเองคิดว่าลุงส่งได้ไหม
น่าจะได้แล้วเรา
ฮะ
ยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อใช่ไหม
ผมลองดูก่อนแล้วกัน
ไปดูเทคโนโลยีต่างดาว ไม่เป็นไร นะตกลงเป็นมนุษย์ต่างดาว โอเคห้ามพูดโกหกนะเว้ย
ครับ
ฮะ
รอบนี้โอเค เองกราบพุทธเจ้านะ เองกราบพุทธเจ้าดิเองขอ มียานอวกาศอะไรมาอยู่แถวโลกหรือนอกโลกไหม เองขอดูดิ
อยู่ในโลกไม่ได้เด้อมันลอยไม่ได้
เอาตั้งใจเดี๋ยวนับไอ้พวกเองนับ1 ถึง 10ดิดูว่าพวกมันจะเห็นยานอวกาศไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะเฮ้ยมีใครเห็นยานอวกาศบ้างยกมือขึ้น เมาส์เห็นแล้ว แบงค์เห็นยัง
ยังฮะ
ฮะ
ยังฮะ
ดูไปเมาส์เห็นยานมันอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ในโลกหรือนอกโลก
อยู่นอกโลกครับ
แล้วมันเลยดวงจันทร์ไปไหมหรือว่าไม่เลยดวงจันทร์
ไม่เลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เลย
เนี่ยยานเป็นไงยานใหญ่แค่ไหน
ยานมาทรงกลมๆครับ
บรรยายมาดิยานมัน
แต่ไม่หัวมนุษย์ต่างดาวไม่เห็นหัว
ฮะยานเป็นแบบไหนยานเป็นแบบไหน
ยานเป็นทรงกลมข้างบนจะเป็นกระจกครอบเลย
เป็นกระจกใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันไม่ใช่เป็นโลหะใช่ไหมเป็นกระจกเลยเหรอ
ครับ
แล้วพวกมันอยู่ในกระจกไหม
ไม่เห็นหัวมัน
อ๋อเนี่ยแล้วยานมันใหญ่แค่ไหนอะ
ยานมันใหญ่
เทียบกับสนามที่พวกเองเตะเนี่ยเตะฟุตบอลเนี่ยมันใหญ่กว่าสนามฟุตบอลเองไหมหรือว่าเล็กกว่าวะ
ไม่กว่า
ฮะ
กว่า
อ๋อเนี่ยเล็กกว่าแล้วก็เป็นยานแบบมีกระจกเหรอ
ครับ
แล้วมันตอนนี้มันแล่นอยู่ไหม
แค่นี้ครับ
เร็วไหม
ไม่เร็วครับ
เนี่ยมันทำอะไรกันอยู่อ่ะเองขอเข้าไปในยานเลยได้ป่ะ เองขอเข้าไปนั่งในยานมันเลยไม่ต้องกลัวมันหรอกนะไปดูที่ว่าพวกมันหน้าตายังไง ไอ้แบงค์อ่ะเห็นยัง
เห็นแล้วฮะ
พูดดังๆยานเป็นแบบไหนที่เองเห็นน่ะ
เห็นแล้วฮะ คล้ายๆทรงหมวกฮะ
ฮะ
คล้ายๆหมวกแต่ไอ้ตรงหัวมันจะลงมากลมๆนิดหนึ่งฮะ
กลมๆเป็นกระจกแบบไอ้เมาส์พูดไหม
ใช่ฮะ
ฮะ
ใช่ฮะ
เป็นกระจกเหมือนกัน
ครับ
ใช่ปะเองเข้าไปดูเลยข้างในนะไปดูที่ว่าพวกมันมนุษย์ต่างดาวเป็นยังไงบรรยายมาก็จบแล้วอ่ะ
ครับ
เมาส์เข้าไปยัง
เข้าไปแล้วครับ
เจอมันพวกยัง
เจอครับ
เจอมันพวกมันกี่คน
สองคนครับ
พวกมันทำอะไรกันอยู่
พวกมันอีกคนนึงเขา ขับยานอยู่ครับ
อีกคนนึงขับ อีกคนนึงควบคุมอาวุธใช่ไหม
แต่หน้ามันน่ากลัวมากเลย
ฮะ
หน้ามันน่า
เอาเริ่มเลยพวกมันสีอะไรตัวสีอะไร
สีเขียวครับ
ตัวสีเขียว เนี่ย
ตัวหนึ่งสีน้ำตาลครับ
เอาสองตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วไอตัวสีเขียวมีเส้นผมไหม
ไม่มีครับ
แล้วมีหูไหม
ไม่มีครับ
มีตาไหม
ตาครับ
ตาเป็นยังไง
ตาดำๆครับ
อ๋อดวงดำๆใช่ปะตามันใหญ่ใช่ปะ
ดำหมดเลยครับ ใช่ครับ
จมูกมีไหม
มีครับแต่มันยุบลงไปครับใช่
มันบุ๋มเข้าไป แล้วปากมันเป็นไง
ปากมันซีดๆครับ
เนี่ยมีฟันใช่ไหม
ไม่เห็นเขามีฟัน
เนี่ยตัวเขียวแล้วตัวมันสูงกว่าเองหรือตัวเตี้ยกว่าเองวะ
สูงกว่าผมอีกครับ
ฮะ
สูงกว่าผมอีกครับ
สูงกว่าผมสูงกว่าน้าไหม
ครับ ประมาณนี้
อ๋อสูงกว่าเองนิดนึง
ครับ
มันตัวผอมหรือตัวอ้วน
ตัวผอมครับ
มันมีกี่แขนกี่ขา
มีแขนเดียวครับ
ฮะ
เอ้ยมีสองแขนแขนเดียว
สองแขนกี่นิ้วอ่ะ ไม่เองดูไปมีมือไหม มันมีมือไหม
ข้างละ6 นิ้วครับ
อ๋อเนี่ยแล้วมีขาไหม
มีครับ
ขากี่ขา
สองขาครับ
โอเคเองเห็นมันไหม
เห็นครับ
แล้วมันเห็นเองไหม
เราไม่ได้มองเลยครับ
เองตอนนี้มันไม่เห็นเองใช่ปะ
ใช่ครับ
เนี่ยเองดูได้ไหมมันกำลังทำอะไรอยู่ เวลามันควบคุมยานมันใช้ปุ่มพูดมันใช้ปุ่มกดหรือว่ามันใช้การพูดหรือมันใช้พลังความคิดเลย
เขาใช้บังคับครับ
บังคับด้วยไงบังคับด้วยการกดปุ่มหรือว่าพวงมาลัยใช่ไหมหรือว่าใช้คำพูดสั่งงานหรือว่าใช้ความคิดเลย
เขาใช้บังคับ แล้วก็คำพูดครับ
อ๋อ มันใช้กับปุ่มกดกับคำพูดใช่ไหม
ครับ
โอเค มันกำลังบังคับอยู่ใช่ปะเอ็งเห็นไหมข้างนอกยานเป็นอะไรบ้างเอ็งเห็นไหม
ข้างนอกยานเห็นครับ
เอ็งบรรยายไปที่ข้างนอกยานตอนนี้มัน
เห็นโลกแต่ดวงอาทิตย์ไกลหู
เนี่ย แล้วมันเอ็งดูบรรยายมาเนี่ยมันโลกมันอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะเห็นทวีปอะไรอ่ะ
จับไว้จับไว้ จับไว้เพื่อเขา
มองเข้ามาในโลกนี่เห็นโลกไหม
โลก
เนี่ยแล้วมันอยู่แถวเอเชียหรืออยู่แถวอเมริกาหรืออยู่แถวแอฟริกาวะ
อยู่ไหน
เอ็งดูไปนะมันเคลื่อนเร็วไหม
เร็วครับ
เอ็งคิดว่าถ้าเอ็งไปอยู่ในยานเองยานนี่น่ากลัวไหม
น่ากลัวครับน่าเขาน่ากลัว
หมายถึงว่ามันเร็วมากไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้แบงค์เห็นยัง
เห็นแบบว่ามีตัวเอเลี่ยนสีฟ้าฮะ
ตกลงเป็นสีฟ้าเหรอไม่ใช่พวกเดียวกับไอ้แบงค์ไอ้เมาส์เหรอ
ไม่ใช่ฮะ
เนี่ยสีฟ้า
สีฟ้าครับ
แล้วเป็นไงหัวเป็นไงหน้าแขนขาเป็นไง
นิ้วก็มี4 นิ้วฮะ
มีสี่นิ้วตัวสีฟ้า
ส่วนขามีสามนิ้วฮะ
เนี่ย
ฮะ
โอเค น่ากลัวไหม
น่ากลัวฮะ
ไหนแล้วยานมันตอนนี้ยานมันอยู่แถวไหน
อยู่แถวๆอวกาศนะ
เลยดวงจันทร์ไปยัง
ยังฮะ
ฮะ
ยังฮะ
แล้วเองเข้าไปในยานแล้วใช่ปะพวกเขาอยู่กันกี่คน
ครับ อยู่กัน2 คนละ
เนี่ยยานตอนนี้เองเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวยัง
เชื่อแล้วฮะ
ไอ้เมาส์เชื่อยัง
เชื่อมาก
เนี่ยโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะ
ครับ
ครับ
ค่อยๆลืมตาขึ้นนะ
สุดท้ายมันเลย
ฮะเฮ้
หมดเลย
ยบรรยายมาดิเมาส์เฮ้ยตกลงเห็นจริงไหม
เห็นจริงครับ
แบงค์เห็นจริงไหม
เห็นจริงฮะ
บรรยายมาดิอ่ะ สวรรค์เป็นไง เมาส์สวรรค์เป็นไง
สว่างสวยครับ
เฮ้ยเห็นจริงไหม
เห็นจริงครับ
จริงกี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
เมาส์อ่ะไอ้แบงค์อ่ะ
100% ฮะ
เป็นยังไงอ่ะบรรยาย
เป็นแบบว่าเห็นนางฟ้ากับเทวดาหลายคนฮะ
เห็นเยอะเห็นกี่คน
ประมาณ10,000 กว่าคนนะเพ
หมื่นกว่าคนเลย
ราะเขาเยอะจริงๆฮะ
เนี่ย
ฮะ
แต่งตัวงั้นสวยงามไหม
สวยงามฮะ
เนี่ยแล้วพื้นถนนอะไรเขาเป็นยังไงอ่ะ
ก็แบบว่า
เหมือนถนนแบบเราไหมคอนกรีตแบบเราไหมหรือว่าเป็นแบบไหนเวลาเขาเดินไปเดินมาเนี่ย หรือไม่ได้สนใจ
พูดไม่ถูกฮะ
ฮะ
พูดไม่ถูกฮะ
อ๋อแต่เห็นเทวดานางฟ้าชัด
ฮะ
ครับ
แล้วได้ไปพีระมิดไหม
ได้ไปครับ
ไปฮะ
เอ้ยตกลงพีระมิดเองรู้ไหมว่า เขาซ่อนสมบัติตรงไหนไว้ตรงไหนในพีระมิด
ไว้ในประตู
ฮะ
เป็นห้อง
รู้ไหม
ห้อง
เห็นว่าในพีระมิดมีสมบัติไหม
น่าจะมีฮะ
โอเคแล้วอีกข้อหนึ่งมนุษย์ต่างดาว ตกลงได้ไปยัง
ไปแล้วฮะ
ตะกี้เองบอกว่าไม่ค่อยเชื่อใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เชื่อยัง
เชื่อแล้วฮะ
ไปง่ายไหม
ไปง่ายฮะ
แล้ว ตอนนี้ไปรู้ว่ามันมีจริงใช่ไหม
ฮะ
บรรยายมาดิรู้สึกยังไง
ก็น่ากลัวอยู่ฮะ
น่ากลัวเยอะ
ครับ
แบงค์อะ รู้สึกยังไง
น่ากลัวอยู่ในมนุษย์ต่างดาว
น่ากลัวไหม
ตามันดำๆน่ากลัว
นะน่ากลัวเองไม่คิดเหรอว่ามันกลัวเราใช่ไหม มันก็กลัวเรานะ
ไม่เห็นครับเขาไม่เห็นพี่เห็นไหมเขาเห็นไหม
ไม่เห็นฮะ
ไม่เห็นเองนะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้าจะให้พวกเองไปปรากฏให้เห็นเลยเอาไหมไปประจันหน้ากันแล้วดูว่าระหว่างเขากับเราเนี่ยใครจะกลัวใคร เอาวะ เองว่ามันกลัวเราไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าเราอยู่ดีไปถึงมันเนี่ยเองไม่คิดว่ามันตกใจบ้างนะ ฮะมันคงตกใจนะว่าอยู่ดีใครว่ามาเข้ายานกูฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
อืม
เองคิดว่ามันตกใจไหม
ตกใจฮะ
เอาตกลงเห็นจริงไหมเนี่ย
เห็นจริงฮะ
ยืนยันดิ พวกเองพูดจริงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ฮะ
100% ครับ
เฮ้ยพวกเองเป็นพยานเนี่ย ลุงเตรียมกับมันไหม ฮะ ไม่เตรียมเองเชื่อไหมว่ามันเห็นเนี่ย
ไปข้างบนเด็ก
เองเชื่อไหมมันเห็นเองเห็นองค์พระไหม เฮ้ย น้องชื่ออะไร
น้องดี
น้องดีมเห็นน้ำแข็งสว่างยัง นะ ก่อนจะเห็นองค์พระต้องทำน้ำแข็งสว่างก่อนเนาะใช่ไหม ของหนูนะ เที่ยวสวรรค์
ลุงเขาเสียบหูฟัง
เชื่อไหมแล้วหนูวันหน้าหนูอยากไปเที่ยวสวรรค์ไหม ฮะอ้าวหัวเราะอะไร
ลุงเสียบหูฟังไม่ใส่สาย
ฮะ
ลุงเสียบหูฟังไม่ใส่นั่น
อ้าวไม่ใช่มาเพิ่นลุงเสียบจากสายอัดอยู่ มันต้องใช้สายอัดฮะ โอเคขอบคุณลุงยัง
เอากันนะ
เฮ้ยขอบคุณลุงยังโอเคสาธุอ้าวพูดจริงกันนะ